ลองหรือยังกับจอเกมมิ่งราคาไม่ถึงหมื่นกับ Xiaomi รุ่น G34WQi เรียกว่าในปีนี้ตลาดจอเกมมิ่งเดือดอีกแล้วนะครับกับตัวแบรนด์ของ Xiaomi นะครับที่มันมีคุณสมบัติต่างๆในทางด้านของการเล่นเกมแบบอย่างครบครันและแถมกับตัวราคาที่ไม่ถึง 10,000 บาทถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่ามันมีดีมีเด่นในตรงส่วนไหนกันบ้างแกะกล่องออกมาวัสดุชิ้นใหญ่ที่สุดก็จะเป็นตัว panel ที่เป็นแบบหน้าจอชนิด VA พิมพ์นิยมนะครับการติดตั้งก็ใช้ตัวขาตั้งสแตนเลสใส่เข้ากับตัวล็อกแล้วก็ทำการติดตั้งเข้ากับตัวฐานที่เป็นโลหะแข็งแรงอย่างดีพร้อมกับการขันสกรูยึด 4 จุดเข้าไปให้แน่นแถมจะมีตัวยางกันลื่นมาให้เรียบร้อยเลยนะครับในตัวบริเวณด้านหลังของตัวจอก็จะมีตัวพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มาตามมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว HDMI เวอร์ชัน 2.0 จำนวน 2 ช่อง ช่อง DisplayPort 1.2 จำนวน 2 ช่อง ช่องหูฟังขนาด 3.5 มม.และตัวช่องเสียบอะแดปเตอร์แปลงไฟตัวอุปกรณ์ accessory ต่างๆที่ให้มาก็มีตัวสาย DisplayPort จำนวน 1 เส้น อะแดปเตอร์ตัวแปลงไฟ 220 โวลต์ และตัวฝาครอบปิดเพื่อเก็บรายละเอียดตัวสายภายในด้านหลังของตัวหน้าจอมอนิเตอร์ส่วนบริเวณตัวขาตั้งก็จะมีตัวรูร้อยสายเจาะช่องเอาไว้เพื่อเพิ่มความเรียบร้อยและเมื่อปิดตัวฝาครอบปิด panel ของตัวพอร์ตต่างๆมันก็มีความสวยงามและเรียบร้อยมากขึ้น ในการปรับความสูงของตัวจอมอนิเตอร์ก็สามารถปรับยืดขึ้นและกดให้ต่ำลงทำได้ง่ายและสะดวกมีความลื่นไหลส่วนการก้มเงยเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาก็ได้ในตัวองศาระดับหนึ่งการปรับแต่งคำสั่งต่างๆของตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ก็ใช้ผ่านตัวจอยสติ๊กแบบก้านโยกที่มีความนุ่มมือซึ่งอยู่ในตำแหน่งด้านล่างขวาด้านหลังของตัวจอมอนิเตอร์คราวนี้มาดูสเปคตัวจอรุ่นนี้กันนิดหนึ่งนะครับที่มีความโค้งในตัวระดับ 1500R ที่มีความโค้งพอเหมาะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปพร้อมด้วยการแสดงเฉดสีสูงถึง 16.7 ล้านสีความละเอียดระดับ 2K 3440 x 1440p นะครับอัตราการ refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 180 Hz เวลาการตอบสนองตัว Response Time อยู่ที่ 1 millisec ความสว่างของตัวหน้าจอนั้นรีดสูงได้ถึง 350 nit แถมยังมีการรองรับ AMD FreeSync ตัวระดับพรีเมียมมาให้ด้วยเรามาเริ่มที่การทดสอบตัวเกมที่ดังที่สุดในเวลานี้กับ Black Myth Wukong ก็เรียกว่าให้ความแตกต่างกับการเล่นแบบตัวจอภาพมอนิเตอร์หรือตัวสมาร์ททีวีทั่วๆไปอย่างเห็นเด่นชัดนะครับพอจอเกมมิ่งตัวนี้มาด้วยสัดส่วน 21:9 มันจึงทำให้อรรถรสในการเล่นและเสพตัวงานด้านภาพนั้นมันเต็มตา ยิ่งหากนำไปเปรียบเทียบกับการเล่นในตัวอัตราส่วน 16:9 แล้ว ความรู้สึกของตัวฉากตัวเกมนั้นมันดูกว้างขึ้นประมาณ 15% น่าจะได้เลยนะครับ และด้วยความโค้งของตัวจอภาพที่มาด้วยมาตรฐาน 1500R นั้น มันก็เหมือนทำให้เรารู้สึกโดนโอบล้อม และก็ดื่มด่ำเข้าไปอยู่ในการเล่นเกม คุณภาพสูงระดับ Triple A ได้มากขึ้น และบวกกับอัตราการ refresh rate ของตัวหน้าจอที่ลากได้สูงถึง 180 เฮิรตซ์ก็ทำให้ตัวภาพนั้นดูลื่นไหลเพิ่มมากขึ้น ส่วนในการเคลื่อนไหวตัวฉากแบบเร็วๆนะครับ อย่างเช่นการทดสอบตัวเกม Uncharted ก็ไม่เกิดอาการฉีกขาดของตัวภาพให้ได้เห็น แล้วก็ขอบอกเลยนะครับ ตัวเกมที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เหมือนกับตัวภาพยนตร์ที่มีฉากไล่ล่าที่อลังการแบบนี้ มันตอบโจทย์มากเลยทีเดียวกับการที่ได้เล่นบนตัวจอภาพขนาดกว้างในอัตราส่วน 21:9 ส่วนการมองตัวจอภาพในตำแหน่งที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือในด้านข้าง แม้ว่าจะเอียงมองแบบสุดๆ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ในเรื่องของความผิดเพี้ยนของตัวเฉดสี มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ก็ถือว่าตัวจอมอนิเตอร์ตัวนี้ถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวนะครับ กับการนำมาเล่นเกมที่มีความหลากหลาย ส่วนหากจะนำไปใช้กับตัวฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซล เช่น PlayStation 5 ก็เรียกว่ารองรับตัวความละเอียดในระดับ 2K ตามสเปคของความละเอียดของจอภาพรุ่นนี้ที่รับได้ แต่สัดส่วนของตัวจอภาพนั้นก็ต้องมีการปรับกลับมาให้อยู่ในแบบอัตราส่วน 16:9 ก็จะได้ในสัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่อง PS5 ยังไม่รองรับในการปรับอัตราส่วนของตัวภาพแบบ 21:9 กับตัวระบบหลัก ในการปรับแต่งค่าสีต่างๆ ก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ และตัวจอมอนิเตอร์รุ่นนี้มาด้วยตัวมาตรฐานสี sRGB 100% ส่วน DCI P3 ก็อยู่ที่ 95% นะครับ แต่ถ้าหากใครไม่อยากปรับให้มันดูเยอะวุ่นวาย แนะนำเลยนะครับ ให้เลือกทำการปรับภาพแบบ HDR ตัวเดียวจบ สีสันสดใสแจ่มตาทันที หรือใครที่อยากจะถนอมสายตาหน่อย ปรับตัวภาพในการลดแสงสีฟ้าหรือ Low Blue Light และตัวฟังก์ชันอื่นๆ พิเศษพิเศษก็มีให้มาเหมือนกับตัวจอกว้าง Ultra Wide 21:9 หลายๆแบรนด์ เช่นการแบ่งตัวภาพหน้าจอที่หลากหลายรูปแบบ หรือจะแบ่งครึ่งแบบนี้จากแหล่งที่มา 2 แหล่งได้อิสระพร้อมกันในตัวหน้าจอนี้เพียงหน้าจอเดียว มันก็ปรับแต่งได้ยืดหยุ่น ว่าต้องการจะเลือกรับช่องสัญญาณภาพจากตัวใด และในไฮไลท์ทีเด็ดอีกจุดก็คือการปรับแต่งไฟ RGB Backlight ตัววงแหวนด้านหลังนะครับ ที่มันสามารถปรับเลือกเฉดสี และรูปแบบของการวิ่งของตัวไฟได้หลากสีสัน ก็เรียกว่าการปรับแต่งด้านทาง Entertainment นั้นก็มีมาให้ครบครัน ส่วนหากใครจะใช้จอรุ่นนี้ในการทำงาน ก็ทำให้การทำงานนั้นมีพื้นที่ได้กว้างกว่าขนาดหน้าจอแบบปกติทั่วไป อย่างเห็นเด่นชัด หรือจะใช้เป็นตัวจอมอนิเตอร์ตัวที่ 2 ก็ทำได้ดี แต่ขอบอกก่อนนะครับ หากทำการเชื่อมต่อด้วยพอร์ตสาย HDMI จะรัน refresh rate สูงสุดได้ที่ 100 Hz ในส่วนความละเอียดของ 2K เท่านั้น และนี่แหละครับกับสิ่งที่จอโค้งเกมมิ่ง Xiaomi รุ่น G34WQI ในตัวรุ่นนี้ที่ให้ประสบการณ์ที่ดี และเหนือกว่าจอมอนิเตอร์ที่มีสัดส่วนในแบบ 16:9 อย่างชัดเจน ทั้งในด้านการเล่นเกมและการทำงาน เป็นไงครับกับการทดสอบรีวิวใช้งานจอเกมมิ่งของ Xiaomi G34WQi ตัวนี้นะครับเรียกว่ามันก็มีข้อดีข้อเด่นหลากหลายเลยแต่ก็ยังมีบางจุดนะครับที่ดูแล้วยังขาดขาดหายหายไปอยู่บ้างนะครับก็อย่างเช่นในเรื่องของตัวจำนวนเฮิร์ตนะครับที่รีดได้สูงสุด 100 เฮิร์ตความละเอียด 2K ถ้าหากมีการเชื่อมต่อด้วยตัวสาย HDMI นะครับดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ยังต้องพึ่งพาการเชื่อมต่อด้วยตัวสาย HDMI อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าจะเป็นตัวการ์ดจอนะครับอันนี้ต้องพึงระวังไว้นิดหนึ่งนะครับว่ามันจะรีดได้เพียงแค่ 100 เฮิร์ตซ์นะครับกับความละเอียด 2K ถ้าอยากจะขยับไป 180 เฮิร์ตซ์นั้นก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ในพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ Display Port นะครับแล้วก็ในตัวการเชื่อมต่อรับสัญญาณภาพจอมอนิเตอร์ตัวนี้รับได้ 2 ระบบนะครับก็คือตัว Display Port นะครับช่องสัญญาณนะครับที่เป็น Display Port แล้วก็ตัว HDMI ถ้าคนไหนที่ใช้การเชื่อมต่อแบบสาย USB แบบ Type C หรือว่า Thunderbolt นั้นก็อาจจะต้องหาตัวอะแดปเตอร์แปลงกันนะครับส่วนในเรื่องของตัวจำนวนเฮิร์ตซ์100 เฮิร์ตซ์นะครับถ้าหากเพื่อนๆถามว่ามันใช้งานได้ดีไหมก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าเอามาใช้งานในทางด้านออฟฟิศนะครับทั่วๆไปผมถือว่าสอบผ่านนะครับกับจำนวนเฮิร์ตซ์เพียงแค่100 เฮิร์ตซ์หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมทั่วๆไปก็ได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ แย่มากจนเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ยังแบบไม่ full option สักทีเดียวนะครับกับจำนวนเฮิร์ตซ์นะครับตรงส่วนนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟ backlight LED ในตำแหน่งด้านหลังนะครับที่บางครั้งดูแล้วมันก็ไม่ได้มีความสว่างที่มากจนเกินไปนะครับเรียกว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องปิดไฟในห้องเนี่ยให้มันมืดสนิทจริงๆนะครับมันถึงจะพอสร้างบรรยากาศในการเล่นเกมหรือว่าการทำงานได้นะครับว่ามันมีไฟ ให้แสดงให้เห็นนะครับว่ามันมีอยู่นะครับมันมีอยู่ถ้าหากสภาพภายในห้องเนี่ยมีการเปิดไฟดวง2ดวงนะครับสภาพสว่างสว่างประมาณนี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับกับตัวไฟ backlight ด้านหลังแล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงนะครับที่จอมอนิเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ใส่ตัวลำโพงแบบภายในมาให้นะครับดังนั้นเพื่อนๆที่จะต้องใช้ในเรื่องของการรับฟังนะครับหรือว่าการชมภาพยนตร์การเล่นเกมนะครับก็อาจจะต้องมีการซื้อตัวลำโพงแยกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่มันขาดขาดหายหายไปมันก็เรียกว่าเอามาทดแทนกันได้แหละนะครับกับตัวราคานะครับที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ 9,990 บาทกับหน้าจอขนาด 34 นิ้วที่มีความโค้งอยู่ในระดับ 1,500R นะครับก็เรียกว่า มันก็พอที่จะชดเชยกับสิ่งที่ขาดขาดหายไปขาดขาดหายหายไปได้นะครับกับตัวราคาที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะครับและมันจะเหมาะกับใครล่ะครับผมก็มองเลยนะครับว่ามันก็อาจจะเป็นตัวจอมอนิเตอร์สำหรับผู้เริ่มต้นเลยก็ได้นะครับที่อยากจะลองสัมผัสประสบการณ์ในการเล่นเกมโดยเฉพาะตัวเกมระดับที่เป็น A นะครับที่มีฉากกราฟิกค่อนข้างที่จะอลังการหน่อยนะครับก็เรียกว่ามันจะให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยที่มีความแตกต่างมากกว่าการเล่นตัวหน้าจอมอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอสมาร์ททีวีที่มีสเกลในขนาดแบบ 16:9 อย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอาจจะลอง แย่ขาเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับว่าหน้าจอโค้งนะครับแบบ Ultra Wide 21:9 เนี่ยถ้าได้ลองสัมผัสแล้วมันจะมีความรู้สึกยังไงนะครับเห็นคนอื่นบอกว่าดีนักดีหนาอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวรุ่นแรกๆนะครับที่เพื่อนๆอยากจะลองดูก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงมากนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้ไปด้วยและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ